สวัสดีครับ ผมดาบเสียงนครพนมครับ ก่อนอื่นที่เว้าเรื่อง ต่างๆเนาะที่พวกก็ขอขอบคุณ แฟนเพจพี่ๆน้องๆที่กดตามเพจและติดตามช่อง YouTube ดาบเสียงนครพนมนะครับ ดีใจครับตอนนี้ได้ชุมชนแล้วก็ว่านะ เห็นเพื่อนแจ้งมาทาง ข้อความครับว่าได้ชุมชนแล้วมันก็หลายๆอย่างเนาะทีนี้ก็ครบ 1,000 คนแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับคนที่ติดตามคนที่ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆที่เขาติดตามของช่องดาบเชียงนครพนมขอบคุณอีกครั้งครับผม ครับผมวันนี้ผมดาบเสียงนครพนมก็มี พี่น้องคงจะเห็นเนาะนี่ว่ามักปาล์มเป็นอย่างดาบเสียงเอามักปาล์มไว้อย่างนี้ คือโดยเหตุผลกลใดหรือว่าด้วยการบังเอิญนะครับ ผมเอาหมาผมลงไปนำขออนุญาตเว่าบทสุภาพเนาะภาษาบ้านเราก็อย่าดอก เอาหมาลงไปซับปาล์มนำเพราะบังเอิญผมมีสวนปาล์มอยู่หลังบ้านครับ วันนี้เห็นหมาผมมันก็เลยไปกินหมากปาล์มซุปครับ เอ๊ะผมก็บอกหมามันกินปาล์มได้เนาะวะผมก็เลยเอาให้มันกิน ให้มันกินก็กินไปประมาณ 3-4 ลูกครับสักพักประมาณ10 นาทีหรือ20 นาทีครับเพิ่นก็ขย้อนออกมา ขย้อนออกมาปุ๊บบัดนี้ ผมไปเบิ่งว่าหมาเป็นหยังมันเมาปาล์มบ่วะ ผมก็เลย ไปเบิ่งแล้วเอาไม้เคี่ยๆเบิ่งนะครับ พยาธิทุกชนิดครับในท้องหมาออกมาเบิดครับพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยแสดงว่าถ้าหมากินหมากปาล์มนี่มันต้อง พยาธิออกสำรอกออกมาได้ ผมก็เลยให้อีกตัวหนึ่งกินผมมีอยู่3หมา3ตัวผมให้ไอ้ด่างตัวใหญ่ของผมให้มันกิน 3-4 เม็ดมันกินสักพักคือกันครับ ขย้อนมาเมื่อเลยครับ พยาธิทุกอย่างมีตัวกลมตัวแบนยังมีเมดครับในท้องมันผมออกมาจนเมดครับ ขออนุญาตได้ทั้งหมดได้กินข้าวอยู่เบื้องคลิปตอนนี้ครับ ขอนำหลายๆแต่ว่าบันฟัง ผมคิดว่าถ้าเฮานะพี่น้องเอ้ยผู้เลี้ยงหมาอยู่สวนอยู่นาเฮานะ คันเห็นบักปาล์มซุกเก็บไปเพิ่นกินครับกินตัวละหมากซองหมากนั่นแหละครับสักพักเพิ่นสิขย้อนพยาธิมาเพิ่นครับทำให้เพิ่นล้างท้องเพิ่นได้เลยครับ พี่น้องครับผู้ใดเห็นคลิปนี้เห็นว่ามันดีก็ลองกดติดตามไปกดติดตามผมไปเลยแล้วกดแชร์ไปให้ปันหมู่ปันฝูงเขาเบิ่งถ้าเทียบเพิ่น ได้แนวคิดผมเอามักปาล์มให้หมากิน ขย้อนพยาธิออกมาลองเบิ่งเด้อครับผู้ใดบ่เชื่อก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับขอบคุณหลายๆที่ แฟนๆที่ติดตามและกด ถูกใจกดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ